มาแล้วจ้า รัฐบาลไทย เศรษฐีมั่งมี งวดที่แล้ว ปัง2ตัวบน 82 ฝ่าวมาเบิงฝ่าวหา lottery กันด้วยจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมิน ในวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมเนาะจ้ะเป็นจังใดกันแน่น้องวดที่ผ่านมา 16 สิงหาคมมีผู้ใดโชคดีกันแน่บ่จ้ะคันผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อจ้า มื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางงวดใหม่เนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายนเนาะจ้ะเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดเอื้อยหล่า ต่อโดยแนวทางของแอดสุยตกท้ายโดยแนวทางเศรษฐีมั่งมีเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดเอื้อยหล่ากันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายนเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้แอดเอลาเพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลัก7เด้อพี่น้องเด้อบนวิ่ง7เนาะจ้ะ3โตให้ไปที่407 807และ907เน้นให้2ตัวบน07จ้าต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างให้วิ่งล่างที่หลัก1ชุด2ตัวล่างก็ให้มา2ตัว3หางเนาะจ้ะนั่นก็คือ41 71แล้วก็81เด้อพี่น้องเด้อ41 71และ81บน01จ้าเน้น01เด้อจ้าสำหรับ2ตัวบนเด้อจ้าแนวทางของแอดเอื้อยหล่า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้า นั่นก็คือแนวทางของแอดสุยเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดสุยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายน2566นะจ๊ะก็ให้มา2โต6หางนะจ๊ะ ซึ่งก็ได้แก่37 38 39 78 79และ89ได้อพี่น้องเด้อทวนกันอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะ2โต6หาง37 38 39 78 79และ89จ้าแนวทางแอดซุยซึ่งเพิ่นก็เคยให้เขาคือกันเนาะจ้ะงวดบางหันหลุดแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่างวดก่อนหน้าเนี่ยเพิ่นให้เขาอยู่จ้ะเลขก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องปกติเด้อพี่น้องเนาะบ่ต้องคิดหยังหลายนะจ้ะตามต่อกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเศรษฐีมั่งมีกันต่อเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวบนนะจ๊ะนั่นก็คือ82เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้ตัวเด่นมาที่หลัก4หลัก8แล้วก็หลัก9ก็ให้เขาหลัก8แล้วจ้ะนั่นก็คือ2ตัวบน82ตรงๆนะพี่น้อง เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่1กันยายนกันต่อเลยจ้ะซึ่งแนวทางเศรษฐีมั่งมีเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะเพิ่นก็ให้ตัวเด่นมาที่หลัก3หลัก6แล้วก็หลัก8เด้อพี่น้องเด้อ3 6 8จ้ะวงเน้นให้ไปที่หลัก6จ้ะเน้นให้ไปที่6เนาะจ้ะชุด3ตัวเพิ่นก็ให้931 961 981 134 164และ184จ้ะ ต่อด้วยชุด2ตัวเนาะจ้ะให้ไปที่31 32 34 35และ37เด้อพี่น้องเด้อหลัก3เนาะจ้ะหลัก3 31 32 34 35และ37ต่อด้วยหลัก6ให้ไปที่61 62 64 65และ67จ้ะต่อด้วยหลัก8ให้ไปที่81 82 84 83และ87เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่น83เนาะจ้ะ85พี่น้อง81 82 84 85และ87จ้าแคปไว้เบิ่งจดไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวบนเนาะจ้ะ82สำหรับแนวทางของเศรษฐีมั่งมีเนาะพี่น้องแคปไว้เบิ่งจดไว้เบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดเอลาแอดซุยเนาะจ้ะแคปไว้เบิ่งจดไว้เบิ่งกันเด้อจ้ะแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทราบสื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า